สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Joker TV เนาะโดยวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Deck Profile กันอีกแล้วนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ deck ใหม่นะครับก็คือ Angel สายใหม่กับ Angel สาย Art Aider นะครับ Malkuth Merek นะครับนี่ เป็น VR ใบใหม่สุดเก่งนะครับจาก ชุด VEB 13 นะครับที่เพิ่งออกมาเมื่อวันพุธที่ 21 นี้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำ list deck แล้วก็วิธีการเล่น deck นี้แบบคร่าวๆกันนะครับ โดยที่มาเริ่มกันที่เกรด0แล้วก็ trigger กันก่อนแล้วกันเนาะตัวเริ่มนี่ไม่ได้ fix นะครับว่าจะเป็นอะไรแต่อันนี้ผมใช้เป็นเอดรอยเรสนะครับเพราะว่าน้องน่ารักนั่นเองนะครับ <laughs> น้องน่ารักนะครับ น้องอ้วนๆนะครับ น้องอ้วนนิดนึงนะนี่น้องอ้วนๆหน่อยนะครับส่วน trigger ก็ใส่แบบเดิมเลยนะครับ ก็คือ cri 8นะครับมา cri 8ใบเนาะนี่ cri 8ใบ heal 4ใบนะครับ แล้วก็ draw อีก4ใบเนาะ แต่ถ้าใครจะใส่ draw เพิ่มอีกสักใบหนึ่งผมก็ไม่ว่านะใส่ draw สัก5ผมว่าก็กำลังโอดีนะครับกำลังโอเคเลยเนาะ ประมาณนี้ตัวเริ่มแล้วก็ trigger นะครับ ส่วนเกรดหนึ่งมีดังนี้นะครับ ก็มี ไอ้หนุ่มนี่นี่หนุ่มนี่ คนนี้นะครับนี่ เอ็ดรอยราเมโดนะครับราเมโดผมใส่มาแค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรผมรู้สึกว่า deck นี้มันไม่ต้องอะไรมากแล้วนะครับ ก็คือราเมโดเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไม่ได้เอามาแค่ต่อหลังแวนการ์ดให้ห้าม perfect guard แค่นั้นก็พอนะครับ มันไม่ได้ใช้เยอะใช้บ่อยในนั้น เพราะว่า deck นี้ค่อนข้างใช้ counter blast เยอะ ดังนั้นผมว่าพวกตัวเล่นอื่นอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวที่ใช้ counter blast นะครับ ดังนั้นก็เลยใส่มาแค่หนึ่งใบด้วย แล้วก็จากที่ลองเล่นมาเนี่ยไอตัวเนี้ยโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งเพราะว่ามีความสามารถที่ทำให้ ตัวเองเนี่ยบวก 5,000 ได้นะครับ แล้วก็ทำให้ boost 13,000ได้นั่นแหละ แถมยังมี skill ที่สามารถเมื่อมัน boost เนี่ย ถ้าใน soul มีเกรด3เนี่ยสามารถจ่าย cost เนาะ ถ้าจ่ายก็คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มี ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่องการ์ดได้ครับจนถึงการต่อสู้เลยเนาะเมื่อจบการต่อสู้ก็ retire ตัวเองได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้แต่ว่าผมใส่มาแค่หนึ่งใบนะครับ ต่อไปก็เป็นน้องคนนี้นะครับนี่ ตัวสุดเก่งเลย Sectio Angel นะครับก็มี Continue ช่อง rear เนาะถ้ามี Protect Marker อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ unit นี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดและได้รับ Intercept เนาะแล้วก็ Intercept จากแถวหลังได้นะครับIntercept จากแถวหน้าก็ได้นะแล้วก็สามารถ Intercept จากแถวหลังก็ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ ในบล็อก 13 นี่มันจะไม่มีไอ้พวกเปิด 5 หา 3 แต่ว่าของมาคุเมเรก็จะมีตัวนี้มาแทนนะครับ ก็คือ Oscar Test Angel นะครับ ก็มี auto ช่อง rear เนาะเมื่อมันลงสนามจากมือเนี่ยก็เปิด 7 ใบนะครับ เอามังคุดเมเรสเนี่ย ไออะไรนะ แสดง Art Aider มังคุดเมเรสนะครับ ก็คือต้องชื่อนี้เลยนะ ก็คือตัวเกรด3เนี่ยใบนี้เลยนะครับ เอาแสดงไม่เกิน1ใบนะครับ แล้วก็นำขึ้นมือเนาะแล้วก็สับกล้อง ถ้าเรานำขึ้นมือเนี่ย unit นี้ก็จะถูกนำเข้า soul นะครับ เพิ่ม soul ให้มังคุดเมเรสได้นะครับ แล้วก็คนนี้เป็นตัวสามัญของ Angel เลยนี่ Under Lay นะครับ Celestial is D A ยังเรียกชื่อมันผิดอยู่เลย ECDL นะครับก็เมื่อลงจากมือนะครับ Counter Blast 1เนาะสลับที่ครับ unit card นะครับบนมือกับบน damage zone นะครับ ก็คือเอามาสลับกับไอตัว combo ใน list เกรด3มาเนาะกับเซราคิเอลนะครับ เพื่อทำ combo เพิ่มได้นะหรือว่าจะเอาสลับแบบสมมติว่ามี PG อยู่ใน damage เงี้ยแล้วก็ counter blast PG ไปแล้วก็เอาเซราคิเอลไปแปะเอา PG ขึ้นมืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ มันบอก unit card unit card ก็คือพวกเนี้ยก็คือที่เป็นการ์ดแบบ Quick Shield ไม่นับเป็น unit card หรือ Protect ก็ไม่นับเป็น unit card นะครับดังนั้นก็อย่าเล่นผิดกันนะ <laughs> ผมเคยเล่นผิดนะครับบอกหลายๆรอบแล้ว แล้วก็ใบสุดท้ายของเกรด1นะครับนี่คนนี้ นี่ตัวก่อนเคยเป็น promo เนาะแล้วก็ออกมาอยู่ในบล็อกนี้นะครับคือ Multi Medical Angel นะครับบอกเลยว่าเป็นใบนี้ที่เป็นบอกผมบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งนะครับเก่งมากเลย ก็มีactive นะครับช่อง rear ถ้าเคยมีการ์ดนะครับใบใหม่เข้า damage zone ของเรานะครับใน turn นี้เนี่ยเราสามารถนำ unit นี้นะครับไปใต้กองเพื่อเป็นค่า cost เราจะได้จั่ว2ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบได้นะครับแหม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งและเจ๋งใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ เกรด1ก็ใส่มาประมาณนี้นะครับ ส่วนเกรด2นี่เกรด2นี่เป็นตัวทำเกมนะครับ ก็ใบแรกเลยนี่ในการ์ตูนนะครับ เอ็ดรอยไซนะครับก็มี continue ช่อง van กับ rear นะใน turn ของเราเนี่ยถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone นะครับ ของคู่แข่งใน turn นี้เนาะ unit นี้เนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000แล้วก็ auto ช่อง rear นะครับเมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ดเนาะ เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับนำ unit นั้นเข้า damage zone นะครับถ้าเราทำเนี่ยคู่แข่งฟื้นฟูการ์ดจาก damage zone ของตัวเองครับ1ใบ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เนี่ย retire unit นี้นะครับก็คือ ตีแปะ rear guard คู่แข่ง1ใบเข้า damage zone นี่คือเคลียร์ rear guard เขาได้แล้วก็ตัวเองก็เห็น rear guard เมื่อเห็น damage zone คู่แข่งเข้าใหม่ใน turn นี้เนี่ยก็จะบวก10,000นะครับก็กลายเป็นตี19,000ง่ายๆแล้วก็เคลียร์บอร์ดคู่แข่งได้นะครับแบบไม่ต้องมีค่า cost อะไรเยอะเลยนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมาก ใช้กับ Angel ได้แทบทุกสายนะครับแทบทุกสายเนาะเก่งมากนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่คนที่โคตรจะเก่งนะครับ <laughs> คนที่โคตรจะเก่ง Amputation Angel นะครับก็มี Continue ช่อง rear เนาะถ้าเรามี Protect Marker นะครับอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้เนี่ย unit นี้ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15,000 ก็คือเพิ่ม 15,000 นี่คือเพิ่มตลอดนะครับเพิ่มตลอดเลยเนาะมันก็จะยืน 24,000 ตลอดเลย แล้วก็มี Continue ช่อง rear เนาะในการต่อสู้ที่ตัวเองโจมตีนะครับถ้ามี3 Protect Marker หรือมากกว่าบน Circle ของเราไอ้ skill ล่างเนี่ยมันจะอยู่ช่องไหนก็ได้นะครับไอ้ Protect Marker เนี่ย ขอแค่มันมีจำนวน3ใบหรือมากกว่าเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือได้นะครับในการโจมตีที่ unit นี้โจมตีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากตีแรงแถมยังห้าม PG ได้ด้วยนะครับ ปึ๊บต่อไปก็เป็นคนนี้ นี่ อ้าวนี่ไงเจอแล้วผมก็ว่าอยู่ทำไมผมว่าผมใส่มา2ใบนะ นี่แก้หน่อยแก้หน่อย ใส่มา2ใบนะครับก็ว่าอยู่หายไปไหนใบหนึ่งที่แท้อยู่นี่นี่เองนะครับนี่ใส่มา2ใบนะ ที่ใส่มา2ใบก็เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ามันโอกาสได้ใช้น้อยนะครับก็เลยใส่มาแค่นี้พอหรือว่าจะเอามา boost 13,000เฉยๆก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ text ใน counter blast อะไรนั่นหรอก หรือว่าถ้าใครจะใส่เป็นตัวอื่นก็ใส่ไปในตัวอะไรนะบวก 5,000 ตาม damage zone ก็ได้อะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเอามายืนเป็นหลังมังคุดเมเรกนะเพราะว่าส่วนใหญ่เกรด2ก็จะยืนเป็นตัวเนี้ยไม่ใช่หยิบผิดยืนเป็นตัวนี้เพื่อที่จะตีแบบห้าม perfect guard ได้ด้วยนะครับแล้ว van ตีก็ counter blast 1ห้าม perfect guard ด้วย ต่อไปนะครับเกรด2ก็คือ2ใบนี้ ใบนี้นะครับนี่ไม่โฟกัสเลยเนาะ Celestial แห่งแนวหลังนะครับอามาทีเนาะ ก็มี auto ช่อง van กับ rear เมื่อลงจากมือเนี่ย soul blast 1นะครับ call การ์ด1ใบจาก damage zone ลงช่อง rear แล้วก็นำ1ใบบนสุดนะครับจากกองเนี่ยเข้า damage zone ในสภาพคว่ำ ตัวนี้เอามาเล่นช่วงต้นเกมได้แบบ สมมติว่าต้นเกมแบบเรามีตัวที่ของเล่นวะอยู่ใน damage เนี่ยแล้วก็ soul blast แล้วก็ call ตัวนั้นลงมาได้นะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ปัญหาหลักๆที่มาคุดเมเล็กเจอก็คือเรื่อง counter blast ไม่พอผมก็เลยใส่ตัวนี้มาด้วย ติดไว้1ใบพอนะครับไม่ได้ใช้เยอะหรอกกับ Surgical Nurse นะครับก็มี Active ช่อง rear เนาะ turn ละครั้งถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของเราใน turn นี้นะครับ ในการ soul blast 1นะครับเราได้คู่แข่งนะครับ counter charge 1ถึงจะ counter charge ให้คู่แข่งด้วยแต่ว่าบางทีก็เป็นข้อดีของการ counter charge ให้เขาด้วยนะครับบางทีเนาะเพราะอาจจะแบบ เราอาจจะไปหาตัวที่มี combo แบบเมื่อตีบวก 5,000 ตามการ์ดไงใน damage zone ของคู่แข่งอะไรอย่างนี้มาเพิ่มก็ทำได้นะครับ แต่ว่าติดไว้ใบเดียวก็พอนะครับเพราะว่ามันประโยชน์นอกจากเอามาหงาย dam ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เกรด2ก็มีเท่านี้นะครับใส่ไม่เยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ชุบตัวเดิมๆมาเล่นส่วนใหญ่นะตัวที่จะชุบหลักๆก็จะมีแค่2ตัวนี้แหละ ตัวสไตล์กับตัวเนี่ย ที่จะชุบหลักๆมาเล่นนะครับเกรด2ก็จะมีแต่หน้าเดิมๆมาเลย แล้วก็สุดท้ายเกรด3นะครับแหม เราก็อยู่กันที่ใบแรกเลยนะครับตัว VR หน้ากล่องนะครับ Art Aider นะครับ Malkuth Merek นะครับก็มี auto ช่อง van เนาะเมื่อลงสนามนะครับ ในการ counter blast 2ถ้า vanguard ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด2นะครับสร้างความเสียหายให้ vanguard คู่แข่ง1 damage นะครับก็ทำการ damage check ไปนะครับ แล้วก็ถ้า vanguard ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเนาะ heal การ์ดจาก damage zone ของคุณนะครับ1ใบ ก็คือถ้าเรา ride ตัวนี้ปุ๊บแล้วเราจ่าย counter blast 2เนี่ย แล้วก็ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด2เนี่ยยิง dam คู่แข่ง1 damage นะครับแต่ว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเนี่ยเราก็จะได้ heal 1 damage ของตัวเองนะครับประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ทั้งบุกทั้งรับได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับ active ช่อง van เนาะ turn ละครั้งนะครับในการ soul blast หนึ่งนะครับ call การ์ดจาก drop zone ไม่เกิน3ใบนะครับลงช่อง rear แล้วก็ unit แถวหน้าเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับไอ้ unit แถวหน้า3ใบเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับจนจบ turn จากนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายให้ unit นี้1 damage นะครับก็คือทำการ damage check ถ้าดวงดีๆหน่อยก็จะได้ trigger นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะ เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากเพราะว่ามันบวกพลังให้แถวหน้าได้ด้วยแถมยังชุบทรัพยากรจาก drop zone มาใช้ได้แบบเรื่อยๆด้วยแถมชุบ3ใบนี่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากนะครับไม่ได้ชุบแค่ใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆของ Angel Feather ยุคแวนการ์ด V เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็รออีกทีช่วง VBT 12 เลยมั้งที่กา VO มาใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นคนนี้นี่ ฟิกชูเตอร์นะครับเบค KL นะครับก็อยู่ในชุด VEB 13 เหมือนกันนะครับ ก็มี active ช่อง rear เนาะ turn ละครั้งนะครับ ถ้าแวนการ์ดของเราเป็น Arc Aider มาคุดเมเรกนะครับ และ damage zone ของเราเนี่ยมีการ5ใบเนาะในการ counter blast 1แล้วก็ soul blast 2นะครับ heal การ์ดจาก damage zone ของเรา1ใบนะครับก็คือเป็นตัวที่ช่วยให้เรารอดตายได้ หรือว่าสมมุติว่าเรามี5 dam อยู่แล้วแบบอยากกด skill มังคุดแบบไม่ต้องไปจ่ายค่า <laughs> ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงแบบพี่ทัศยะนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงให้ตัวเองได้นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อไป VR ตัวเก่านะครับ เป็นตัวที่ช่วยให้มังคุดเมเล็กเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ Solidify Celestial นะครับ Serakiel เนาะก็มี Continue ช่อง van กับ rear นะครับใน turn เราเนี่ยถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของเราใน turn นี้นะครับ แถวหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 นะครับ ก็คือ จะมีเข้ากี่ใบก็ตามก็ยังได้แค่ 3,000 อยู่นะเพราะว่ามันเป็น Continue นะครับ มันไม่ใช่ auto แล้วก็มี Active ช่อง damage zone ถ้าแวนการ์ดคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า แล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยหงายหน้าอยู่นะครับ ด้วยการนำหนึ่งใบบนสุดของกองเนี่ยเข้า damage zone ในสภาพคว่ำแล้วก็ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand นะก็คือการ ride เนี้ยเราก็สามารถได้ gift ได้ด้วย ก็คือเป็นการปั๊ม gift ให้กับ deck นี้แบบง่ายๆนะครับจะได้มี gift 3ใบง่ายๆ แล้วตัวเกรด2ก็จะได้ห้าม perfect guard ไวๆนั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะมาดูกันดีกว่านะครับว่า list deck เนี้ยจะมีวิธีการเล่นหรืออะไรยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับใครก่อนที่จะไปช่วงวิธีการเล่นเนี่ยถ้าใครมีใบแนะนำหรือว่าใบอะไรที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อบางคนแบบอยากหาแนวทางการจัด deck เพิ่มจากที่ผมพูดตรงนี้เอาไว้เนาะหรือว่าใครอยากจะหาแนวทางเพิ่มก็ลองไปดูคลิป เจาะ skill และสาระน่ารู้นะครับ ไอเจาะ skill และ combo นะครับการแนะนำมัลคุดเมเรสที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตัว i ตรงนี้นะครับให้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ list deck เดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูดีกว่านะครับว่า deck นี้เนี่ยจะมี ลูกเล่นอะไรประมาณยังไงบ้างนะครับโอเค ไปดูกัน โอเคก็มาถึงช่วงการแนะนำนะครับ วิธีการเล่นแบบคร่าวๆของ deck นี้นะครับก็จะแนะนำด้วยการเล่นจริงเลยนะครับ อันนี้ก็สับ deck นะครับสับ deck ก่อนจั่วห้า จั่วห้านะครับ1 2 3 4 5โอ้มืออย่างแย่ <laughs> มือแย่เหมือนกันนะแต่อย่างน้อยก็ยังหลุดแค่เกรดเดียวนะครับคือเกรดหนึ่งเนาะเปลี่ยน3เลยจั่ว3ใบนะครับ2 3ใช้ได้นะครับไม่แย่ไม่แย่ ก็ สับกล้องนะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็หาผู้เริ่มก่อนเริ่มหลังได้เลยนะครับ ตามแล้วแต่คนนะครับ ว่าจะเอายังไงนะครับ โอเค ก็ stand up แวนการ์ดนะครับ สมมุติว่าเราได้เริ่มก่อนเนาะเราก็ stand draw นะครับมาอู้ได้ของดีเหมือนกันเนาะถ้าเป็นผมผมขอ ride เป็น เอรอยไซไม่ใช่เอรอยไซเอรอยลาเมโดนะครับ skill ของตัวเริ่มเมื่อถูก ride ทับนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้แค่นี้ก็จบ turn ไปนะครับคู่แข่งโจมตีมาก็ไม่ป้องกันครับ damage check นี่ไม่มี trigger อู้ได้ของดีซะด้วย ก็เข้า turn ครับเข้า turn จั่ว ride เป็นเอรอยไซนะครับ แล้วก็เราจะ call เป็นใบนี้ skill ของคนนี้ครับเมื่อลงสนามเนาะในการ soul blast หนึ่งนะครับ soul blast soul แล้วก็ soul เป็นตัวที่เอาไปใช้เล่นได้นะครับ soul blast หนึ่ง call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบผมก็ call เป็นคนนี้นะครับลงมา แล้วก็หนึ่งใบ damage zone นะครับเข้าในสภาพคว่ำแล้วก็ดูหน่อยซิว่าเป็นใบอะไรว่าให้เป็น critical trigger <laughs> เสียใจยัง เราก็อาจจะลงคนนี้ไปนะครับ อ่ะ skill ครับ เปิด7ใบ1 2 3 4 5 6 7เลยเอาหนึ่งใบนะครับไม่เกินหนึ่งใบนะครับ แสดงให้คู่แข่งดูแล้วก็ นำขึ้นมือนะครับ ถ้าเรานำขึ้นมือนะครับ ก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าสู่ soul เข้า soul ไปครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราจะใช้คนนี้เลยก็ได้หรือว่ายังไม่ใช้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของเราเนาะ ถ้าเป็นผมผมเลือกใช้เลยแล้วกันเอาไว้ใต้กองนะครับ เพราะว่าใน turn นี้เนี่ยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของเราแล้วเนาะตาม skill ของมันนะครับนี่ เห็นไหม โฟกัสหน่อย ถ้ามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ใน turn นี้นะครับด้วยการเอาตัวเองไปใต้กล่องนะจั่วการ์ดสองใบแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ จั่วสองจั่วสองทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ โอ้ทิ้งอะไรดีเนาะผมขอทิ้งเป็น เกรดสองแล้วกันนี่ใบนี้นะครับ แล้วก็ battle phase เลยคู่แข่งจะยืนเป็น เกรด หนึ่งอยู่เราก็อาจจะคนนี้ตีก่อนเพราะว่าเอลอยไซเนี่ยช่อง van ก็มี skill ที่บวกพลังได้นะครับ สมมติว่าเขาปล่อย damage แวนการ์ดเขาจะบวก10,000ด้วย สมมติว่าเขาปล่อย dam เนาะแวนการ์ดจะตี19,000นะครับ drive check ไม่มี trigger ประมาณนั้น ครับแล้วก็คู่แข่งโจมตีมาก็ไม่ป้องกันนะครับ damage check critical trigger อะไรก็ว่าไปเนาะพอตี rear guard ก็ปล่อยไปนะครับ stand and draw นะครับ ชืบแล้วก็ ride เป็นอาร์ตเอเดอร์มาคุดเมเล็กนะครับ แล้วก็แน่นอนมาคุดเมเล็กต้องเล่นต้องเน้นเล่นเป็น Protect 2 นะครับ ถึงจะทรงประสิทธิภาพที่สุดเนาะ Protect 1 ก็ได้ แต่ว่าก็มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่า Protect 2นั่นแหละ ดูลงมาหน่อยแล้วกันนะอาจจะขึ้นสูงไปหน่อย ชืบแล้วก็ดูการ์ดบนมือซิมีอะไรบ้าง ไม่ค่อยมีอะไร damage zone ก็มีแต่ cri นะครับ <laughs> เอาไงดีล่ะ drop zone ก็มีประมาณนี้ ชึบชับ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  ผมก็ขอใช้เป็น skill มาคุดไม่เล็กแล้วกันนะครับ soul blast หนึ่งเนาะ จะได้ไม่เสีย rear guard มากด้วยนะครับ soul blast หนึ่ง call การ์ดไม่เกิน3ใบครับจาก damage ไอช่อง drop zone เนี่ยลงช่อง rear ก็ call เป็น ทรายลง ตรงนี้ คนนี้ลงนี่ แล้วก็คนนี้ราเมโดเนี่ยลงนี่เลยแล้วกันนะ ลงนี่เลยแล้วกันเหตุผลทำไมผมถึงเอา protect ไปไว้ข้างล่าง เพราะว่าเผื่อผมได้ตัวเกรดหนึ่งที่เสพจากหลังได้อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครจะเอาไว้ข้างบนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดแล้วกันเนาะ call สามใบนะครับ จากนั้นแถวหน้าบวก5,000สามตัวนะครับ5,000 5,000 5,000นะครับ แล้วก็ damage check นะครับ ไม่มี trigger นะ ชื่อ มีอะไรเล่นอีกไหมเนาะยังไม่มีแล้วก็ใช้ skill คนนี้ก็ได้นะครับ soul blast หนึ่งนะครับ คุณและคู่แข่งนะครับหงายคนละหนึ่ง damage ชี้หงาย damage เรียบร้อยนะครับ เอาไว้ใช้ turn หน้า แล้วก็ผมอาจจะ call เป็นคนนี้ไปนะครับ ปึ๊บเปิดเจ็ดนะครับ หามาคุณเมเล็กสี่ ห้าหกเจ็ดมาไม่เจอนะครับ ชืบ สับกล้องสับกล้องนะครับ โอเค แค่นี้เราก็อาจจะแวนการ์ดโจมตีเลยก็ได้เพราะเราไม่มีอะไรทำแล้ว17,000นะครับ ไม่มีอะไร twin drive first second critical trigger ก็แล้วแต่ว่าจะ trigger ให้ข้างไหนนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าเอาให้ข้างนี้แล้วกัน แล้วก็เอไลเอลอยไฟโจมตี skill ทำงานปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บจบการต่อสู้retire ตัวเองนะครับด้วย แล้วคนนี้นะครับมีไอตัวนี้ก็จะเห็น damage zone เข้าใหม่ก็บวก5,000ด้วย ก็เป็นคนนี้ก็เป็น9,000 boost อีก13,000นะครับ แล้วก็บวกจาก protect 5,000 9,000 boost อีก13,000เป็น22,000บวก5,000เป็น27,000นี่ อะไรประมาณนี้ก็จบ turn ไปนะครับ ถ้าคู่แข่งตี rear guard อะไรก็เรื่องของเขาครับก็ปล่อยอะไรไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้เก็บไว้อยู่แล้วเนาะเขาโจมตีมาอีกปล่อย damage check นะครับอ้าวได้ของดีซะด้วย โอเคเราก็อาจจะกันไปก็ได้แบบพวกตัวเล่นทั้งหลายเหล่านี้นะของเราก็ป้องกันไปเลยก็ได้นะครับ ป้องกันก็ว่ากันไปปึ๊บ แล้วก็ stand นะครับ and draw นะครับ แล้วก็ ride เดิม up eder นะครับ Malkus Merek นะครับ protect 2 อันนี้เอาให้ข้างบนบ้านแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็การ์ดบนมือยังไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ขอใช้ skill คนนี้ก่อนแล้วกันเนาะเกรดหนึ่งนะครับ ลงมา ลงทับอีเมกิโดแล้วกันเนาะ ลงทับเมกิโดมันชื่อเมกิโดปะลาเมโดเมกิโดบ้าเลยล่ะเปิดเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่มีอะไรสับกองเดิมนะครับ ชืบ เงียบเรียบร้อย จากนั้นก็บนมือเรายังไม่มีอะไรให้ใช้เป็น combo พิเศษอะไรมากนะครับ ก็เก็บไว้แล้วกันเนาะ skill ของมาคุดเมเล็กครับ soul blast หนึ่งนะครับ soul blast ตัวเริ่มไปเลยก็ได้ เราต้องการเกียร์สามใน soul ไว้เยอะๆนะครับ จะได้ใช้เมกิโดง่ายๆ ชุบ rear guard สามใบนะครับ เอาใครดีก็เอาคนนี้หนึ่งใบนะครับ เอาไว้ เลือกมาก่อนก็ได้เมกิโดเมกิโดอีกแล้วลาเมโดหนึ่งใบ แล้วก็เอาเป็นทรายนะครับ ก็ได้ ชืบ เอาคนนี้ไปไว้ช่องนี้ เพราะว่าเขาไม่ถูก retire เนาะ เขาไม่ได้ retire ตัวเองนะครับนี่ตรงนี้หนึ่งสองสามนี่แล้วก็ไม่มาคุดไปเลยครับเรีย unit แถวหน้าสามใบบวก5,000 5,000 5,000 5,000ปึ๊บโอ้ turn ที่แล้วเราลืมบวก5,000ของไอตัวมาคุดเมเลด้วยนะเวลาเล่นก็พยายามหาไอพวกเคาน์เตอร์บวกพลังไว้นะครับหรือทำเองก็ได้เนาะทำเองก็น่าจะใช้ได้อยู่นะผมว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทำเองนะครับง่ายๆผมก็มีของผมนะแต่ว่าไม่ได้อยู่นี่นะครับไม่ได้อยู่บ้านผมเนาะก็เลยไม่ได้เอามาแปะให้ดูกันนะครับ จากนั้นก็skill เซราเคียวครับเอ้ยก่อนเซราเคียวมาคุณไม่ได้ยิงหนึ่ง damage ด้วยโอเคไม่มี trigger อะไรนะครับก็ skill เซราเคียวครับหนึ่งใบแปะ damage zone แล้วก็เอาตัวเอง ride นะครับในสภาพ stand เมื่อ ride protect 2นะครับผมก็เอาให้ คนนี้แล้วกันนี่ ตอนที่เราแปะจากค่า cost ของเซราเคียวมันยังถือว่า skill ยังไม่จบนะครับดังนั้นก็เลยไม่ถือว่าเป็น damage ที่ทำให้เราแพ้เกมเนาะ แล้วก็เซราเคียวนะครับแถวหน้าบวก 3,000 ถึงแม้ว่าไอ้บวก 5,000 ของอาคูเมเนที่ใช้ไป turn ที่แล้วเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับให้กับแวนการ์ดก็อย่างน้อย rear guard ที่ได้ไปก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคเราก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วเราก็อาจจะเอาแวนการ์ดโจมตีครับ ปึ๊บหรือจะเอาคนนี้โจมตีก่อนก็ได้เพื่อทำให้รามิโดเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นก็ได้นี่แล้วแต่คนเนาะแต่ผมเอาแค่นี้แหละ ปึ๊บ 12,000บวก 8,000 เป็น 20,000นะครับ20,000แล้วก็ skill ของเซราเคบวกให้แถวหน้า 3,000 ด้วยเป็น 23,000 จะใช้ skill ของรามิโดก็ได้นะครับเพราะว่าใน soul เรามีเกรด3แล้วนะครับ สมมติว่าผมใช้ก็ได้ counter blast หนึ่งนะครับคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดพิทักษ์ลงมือจากมือลงช่องการ์ดได้นะครับ ก็ twin drive นะครับ critical trigger แนะนำว่าอัดให้คนนี้ไปเลยเพราะว่าคนนี้ตีแรงมากแล้วก็ไม่สามารถ perfect guard ได้แล้วเพราะว่าเรามี protect marker อยู่บนช่อง rear guard ทั้งหมด3ใบแล้วนะครับ second check ไม่มี trigger นะครับ แล้วก็อาจจะเอาไซโจมตีก่อนนะครับด้วยการเคลียร์ rear guard ของเขานะครับก็เป็นไซก็เป็น 14,000เนาะแล้วก็เอา rear guard เขาเข้า damage zone 14,000บวกอีก 10,000นะครับจาก skill ตัวเองเป็น 24,000นะครับ24,000 boost อีก 8,000 เป็น 32,000บวกอีก 5,000 เป็น 37,000นะครับ แล้วก็วันนี้โจมตีนะครับ เอานับพลังแบบพื้นฐานก่อน 9,000 บวกอีก8เป็น 17,000 17,000บวกอีก protect marker 2ใบนะครับบวกไปละ 5,000 เป็น 17,000 27,000 27,000แล้วก็ skill ของตัวเองบวกให้ตัวเองอีก 15,000ด้วย 27,000บวก 15,000นับเลขมันเลย 17,000 27 27 32 32 42 42,000 1 trig ที่เป็น critical trigger เป็น 52,000นะครับ 52,000 2 cri ไม่เอา perfect guard <laughs> แล้วก็เซราเคียวบวกให้ 3,000 ด้วยลืมนะครับตัวนี้ก็ลืมอันนี้ตีเสร็จถูก retire โอ้ยโอ้ย เอาบวกอีก 3,000 ด้วยเป็น55,000ใช่ไหม55,000นะครับ ตีเจาะ force ได้นะครับไม่เอา perfect guard ด้วยการ์ดมาการ์ดมานะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็โดยรวม deck ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับอันนี้ค่อนข้างจะ ที่ผมแนะนำที่จำลองการเล่นวันนี้อาจจะเสียเรื่องที่การ์ดบนมืออาจจะค่อนข้างแย่นิดนึงมีแต่ trigger นะครับเต็มไปหมดเลยตัวเล่นอย่างไอ้พวกตัวเกรดหนึ่งเสร็จจากหลังได้นี่ไม่ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่เนาะไม่แย่นะครับถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่น deck นี้แบบคร่าวๆเนาะใครอยากจะเปลี่ยน deck นี้หรือว่าเป็นตามที่ตัวเองต้องการหรือว่าสนใจยังไงก็เปลี่ยนกันได้เลยนะครับวันนี้มาแค่แนะนำ list deck แบบคร่าวๆให้ดูกันแล้วกันเนาะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราได้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะสำหรับใครที่รอพวก deck อื่นๆใน VEB 12 กับ 13 ก็รอได้เลยนะครับแต่ว่าจะมีไอตัวคาเลตซอสเนาะที่อาจจะทำช้านิดหนึ่งเพราะว่าคาเลตซอสถ้าไม่มีตัว promo ที่ผมเคยพูดในคลิปรีวิวอ่ะค่อนข้างที่จะมีมนะครับ <laughs> ดังนั้นก็เลยว่ารอตัว promo ก่อนดีกว่าเนาะถึงจะค่อยจัดมาให้ดูกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายจ้า